สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีดูของคนมีคู่ก่อนนะคะ แล้วก็ดูคนโสดนะ ขอดูพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยค่ะ ความรัก ความรักของคุณ The Tower นะคะ อ่า ถ้ามีปัญหากันมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า อืม อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่มีการหยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ มีปัญหามีประเด็นกันอยู่เนี่ย นกมองว่ายังมีการได้วนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องอยู่กับตัวเองนะคะ กลับไปคิดไปทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนเขาจะมีความรู้สึกผิด อ่า รู้สึกผิด ณ ตอนนี้อาจจะยังคิดไม่ได้นะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหากันไปเนี่ยแต่สักพักอะค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะ ตัวเขาเองอะจะกลับมาคิดอีกทีหนึ่งนะคะ จะมาเสียใจนะคะ จากการกระทำของตัวเอง อืม น่าจะแบบมีการทะเลาะกันรุนแรงนะคะ หรือว่ามีสถานการณ์ที่ดูแบบหนักๆเกิดขึ้นนะคะ ใน ใน ในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะอืม เจ็ดถ้วย สองดาบ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้สูงนะคะ นิ่งก็จริงแต่ยังตัดจากคุณไม่ได้นะคะ ตัดใจจะตัดความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับคุณยังไม่ได้นะคะ ยังคิดต่างๆนานานะคะ ยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์มาแก้ไขสถานการณ์อยู่กำลังคิด คิดหาทางออก คิดหาวิธีการที่จะกลับมาเคลียร์กับคุณนะ นกรู้สึกว่า เอ่อ เขาอาจจะต้องรอเวลา อ่า รอเวลานะคะ อืม ไม่นานเกินรอนะคะ อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ ชาวราศีมังกรขึ้นมานะคะ เจ้าของธุรกิจคนที่เป็นนักการเมืองนะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะชาวต่างชาติก็ได้นะ เหมือนกับ คิดอยู่นะคะคิด คิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหาวิธีการเพื่อที่จะ มาพูดกับคุณมาเคลียร์กับคุณนะคะ อ่าถ้าตอนนี้คุณได้รู้ได้เห็นชีวิตของเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นเขาจะแบบคิดจะเครียดอะไรเลยนะคะตอนนี้อาจจะยังนะคะอ่าถ้าตอนนี้ยังก็คือเดี๋ยวสักพักอ่ะจะเริ่มคิดได้นะคะเริ่มแบบ ไปอยู่กับตัวเองเริ่มคิดแล้วแหละว่าทำอะไรลงไปการไม่มีเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเริ่มรู้สึกผิดกับคุณรู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมานะคะอ่า ขอดูสิคะแล้วตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างอืมคุณก็นิ่ง คุณก็นิ่งคุณยังคิดถึงแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะนกว่าตัวคุณเองยังพร้อมที่จะ คุณพร้อมที่จะยังให้โอกาสเขาเหมือนกันนะ แปดถ้วยคืออะไรคะเก้าถ้วย อ่าถ้า ถ้าเขาทำอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจหรือว่าการปรับเปลี่ยนตัวเองทำทำอะไรให้มันดีขึ้นนะนกมองว่าตัวคุณเองก็ยัง ก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เนาะอาจจะมีนิสัยหรือตัวตนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเนี่ยแหละที่ คุณรู้สึกว่าเขาจะต้องแก้ไขนะคะคือโดยรวมเขาอาจจะเป็นคนที่ ที่คุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณนะคะคุณอาจจะคิดถึงการแบบอยากจะจริงจังอยากจะสร้างครอบครัวกับเขานั่นแหละ เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นนิสัยตัวตนของเขาบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเท่านั้นเองนะคะนกมองว่าตัวคุณเลือกที่จะอยู่ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์แบบ น้อยเนื้อต่ำใจเขาได้ด้วยนะคะคุณก็รอดูว่าเอ๊ะเขาจะยังไงต่อนะคะ คุณก็เลือกที่จะ ไม่ทำอะไรเนาะ อยู่กับตัวเองทำงานนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองให้ความสนใจ นะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะคนคนนี้ อ่ะยังไงคุณก็คือหนึ่งเดียวของเขาอยู่แล้วนะคะ นกมองว่าจะมีการ take action เขาจะกลับมายื้อคุณมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะนะ คือยังไงคุณก็สำคัญเขายังรักคุณยังมีคุณอยู่ในใจนั่นแหละนะคะเออยังไงซะนกมองว่า เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไป อ่า เขาต้องการที่จะเคลียร์นะคะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ นะถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะเขาดูเหมือนเป็นคนที่ยังไม่ต้องการการผูกมัดหรือชัดเจนนะคะการกลับมาครั้งนี้อาจจะเป็นการที่เขาจะชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นปัญหาเรื้อรังนะคะที่ ที่เขาไม่ยอมแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนนะคะ นกมองว่าเขาอาจจะทำให้คุณนะอ่าจะทำให้คุณ เพราะว่า เหมือนกับ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่ไม่มีคุณอะเขาอยู่ไม่ได้นะเออ เขารู้สึกแย่นะคะ เขาโหยหาคุณ เขาการไม่มีคุณเนี่ยเขาเขาคิดมากนะคะอ่า เขาเขาอาจจะยอมรับข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่คุณต้องการก็ได้นะคะ เขาจะยอม แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่เขาจะทำให้คุณ นะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ มีพลังงานของชาวราศีตุลด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตัดสินนะคะ กับคนที่รักษาความยุติธรรมนะคะ ด้านกฎหมาย นักตรวจตรานะคะ ทำงานเกี่ยวกับบัญชี เป็น เป็นราชการได้นะคะเนาะ อืม ขอดูค่ะว่าทิศทางนะคะ ทิศทางแนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณนะคะ ขอดูนะ บทสรุปนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างไรนะ ทิศทางแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ชาวราศีเมถุน Nine of Swords เนี่ย เขาจะทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ นิ่งไม่ได้ละนะ ถ้าคุณนิ่งเขาก็จะ เขาก็จะเข้าหาคุณนั่นแหละนะ ขึ้นไพ่สามดาบ รู้สึกผิดนะคะ เจ็บปวด หรือบางท่านบางคนเนี่ย เขาอาจจะแบบ เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของเนี่ยรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณในบางท่านบางคนนะ เขาจะง้อคุณอะ เขาจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะพยายามนะ เนี่ย การที่ไม่มีคุณเนี่ยนะคะ นกมองว่าเขาเจ็บปวดมากเลยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นกมองว่า อยากได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง อยากได้รับโอกาสดีๆจากคุณนะคะ แล้วก็จะรักคุณแต่เพียงผู้เดียวจะมั่นคงกับคุณนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาด้วยนะคะสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ คุณอาจจะแบบ จำกัดเขาได้ นกบอกอย่างนี้เลยนะ อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่คุณเลยนะคะ เขาจะต้องแบบ เขาต้องยอมให้คุณอะเพราะว่าเขารักคุณเนาะจะทำทุกอย่างนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะขยับไปข้างหน้าในรูปแบบที่ดู มั่นคงจริงจังมากขึ้น ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะเนาะขึ้นไพ่แปดไม้เนี่ย เขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้แหละนะคะ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะ เออก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ ดวงชะตาความรัก คนโสด ชาวราศีเมถุนคนโสดค่ะ ขึ้นไพ่ The Tower เหมือนกันเลยนะคะอ่ะ The Tower Page of Swords ค่ะ อืม คือ The Lover จะมีคนเข้ามาแบบ แบบไม่ทันคาดคิดคาดฝันนะคะสำหรับคนโสด เออ คนโสดแต่คุณน่ะนะ คุณก็เป็นคนที่ระมัดระวัง หัวใจตัวเองนะคะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเคยเจ็บหนักมานะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ เคยเสียใจผิดหวัง แบบหนักมากๆนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนคนโสด คุณก็เลย ปกป้องหัวใจตัวเองแบบมากๆเลยนะคะ เฝ้าระมัดระวังเลยนะ แต่จะมีคนเข้ามาจริงๆนะคะ เข้ามาแบบไม่ทันได้คาดคิดคาดฝันอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ เจอกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารค่ะ การเดินทาง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ ย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนงาน ไปท่องเที่ยวนะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร สังคม ผ่านเพื่อนได้นะคะ แต่จะมีคนเข้ามาชอบคุณแน่นอนนะ ว้าว โอเค คือนกมองว่า คนที่จะเข้าหาชาวเมถุนเนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะ ด้วยความที่คุณเป็นสองใบนี้นะคะเอ่อเขาก็เลยกลายเป็นเอ่อเจ็ดถ้วยกับห้าเหรียญนะคะ คือเขาอาจจะต้องแบบพิชิตใจคุณหรือแสดงออก พิสูจน์ตัวเองอะไรมากหน่อยนะคะ เพื่อให้คุณแบบ ไว้วางใจเขาให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนกมองว่าเขาก็ทำได้นะคะ เออเขาก็มีวิธีการที่จะทำให้คุณอะ ให้โอกาสเขาได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยนะมีโอกาสที่จะเติบโตได้นะคะในอนาคตเนาะ เป็นไพ่ห้าดาบสิบไม้ใช่ คนที่จะเข้ามานะคะ นกบอกเลยว่า ต้องทุ่มเทแล้วก็ดูแบบ ต้องพยายามมากๆเพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะยากนะคะ เพราะว่าตัวของ ชาวราศีเมถุนเองเนี่ยเป็นในลักษณะที่เคยเจ็บกับความรักมา เยอะมากๆนะคะ บางคนเนี่ยเจอกับสถานการณ์รักซ้อนรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ตัวของ คุณเองเนี่ยคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ คือ ได้เป็นตัวเองนะคะ มีความสุขอยู่กับความโสดนะคะ มีอิสระให้กับตัวเองเต็มที่นะคะ เหมือนตัวคุณเองอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจะต้องทำให้คุณรู้สึกดีกว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณถึงจะแบบ ถึงจะชนะใจคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่า เขาจะทำได้ <laughs> เขาทำได้นะคะ ต่อให้คุณ เข้าถึงยากหรือเปิดใจยากขนาดไหนก็ตาม อาจจะด้วยบุคลิกตัวตนของคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเกิดดูเหมือน เหมือนดูไม่มั่นคง ดูเหมือนเชื่อถือไม่ได้ ดูเจ้าชู้ ดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ยิ่งเข้าถึงยากนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ นกว่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูว่า ถ้าอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ หกเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่บอกว่าก็ลองให้โอกาสดูนะคะ ให้โอกาสแบบ ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะคะ เรียนรู้กันไปได้นะคะ สำหรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาเราอย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า คือ การเห็นคุณค่าในตัวเองก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นเนาะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะ ว่าคือเราเห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ว่าการที่เราจะ คบกับใครอ่ะอาจจะเป็นการคัดเลือกคนดีๆเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าปิดกั้นทั้งหมดนะคะ อยากให้ อยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะคะ แบบใจเย็นๆนะคะ แบบไม่ต้องใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นสิบถ้วยอ่ะ คุณจะเจอความรักที่ดีคนที่ใช่นะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นคู่ชีวิตของคุณก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้คือพลังงานดีนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ ชาวราศีเมถุนนะคะ สุขสมหวังเจอกับความรักที่คู่ควรกับคุณกันทุกคนเลยนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ จะได้เป็นพลังงานของคุณโดยโดยตรงนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำเนาะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ